สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโจนะคะมิตซู เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เป็นธีมสีดำหน่อยนะคะ เพราะว่าปล่อยรถสีดำทั้งสองคันเลย
โอ้โห ไปแล้วเมื่อเช้าคันหนึ่งเป็น Active CVT นะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นตัว Mirage Active CVT สีดำนะครับ
สี ใช่ค่ะ กับราคารถนะคะอยู่ที่
อ่ะ
ห้าแสนกับเก้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าแต่งสวยสุดๆนะครับนี
ใช่แล้ว แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ
่
โห ไม่ธรรมดาเลย ลูกค้าเลือกใช้เงินรับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทตามโปรค่ะ
โอ้ โอ้โหแล้วผ่อนอยู่เท่าไหร่ครับคันนี้
สบายๆเพียง หกพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้หกพันแปดเองนะไม่ถึง เจ็ดพันด้วยนะครับผ่อนสบายมาก
ใช่แล้ว แล้วก็ได้แต่งเต็มครบ จริงๆนะคะเต็มโปรเลย
โอ้โห อ่านี่เลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าเลือกแต่งเองทุกอย่างเลยนะครับไม่ไม่เหมือนใครอีกแล้วนะคันนี้นะครับ
ใช่ก็แบบ ก็ดูแบบแมนๆเนาะ ก็เริ่มจากตัวไฟหน้าเลยค่ะ ของเราก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟซีนอนเหมือนเดิมมีวงแหวนล้อมรอบมา
อ่า อ่าวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับมาสวยๆเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับลูกค้าได้เลือกสเกิร์ตด้วยเนาะสเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของตัว
ใช่แล้ว ลูกค้าเลือกเป็นตัว Rider นะคะ เป็นตัว วี สอง นั่นเองก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นท่อท่อสี่
อ๋อ สี่ สี่ท่อหลอกนะครับตัวนี้
อืมเป็นท่อกลมนะคะ
นะยอดฮิตของตัว Rider สำหรับ Mirage เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่จริงๆเราก็มี
อ๋อแล้วก็
มีรุ่นนะคะ ทั้ง V ให้เลือกหลากหลาย แล้วก็มียี่ห้อให้เลือกมากมายเลยนะคะ
ตัว Sport X อะไรก็มีนะครับแบบนี้ให้เลือกเพียบนะครับบอกเลยเลือกกันเองได้เลย
ใช่เลย ค่ะ คัสตอมได้ทุกจุดค่ะ ถัดมาตัวล้อแม็กหล่อๆนะคะ
อ่านะ
ลูกค้าเน้นดำๆเนาะ
ใช่เลยนะครับตัวนี้มาแบบสายดุๆเลยนะครับมาเป็นล้อแบบโทนธีม dark dark ดำๆหน่อยนะครับ
ใช่
โอ้โหแล้วก็
ก็ดูดุดันนะคะ เหมาะกับแบบเนาะแมนๆหน่อยนะคะ
ใช่แล้วก็เลยไปครอบเนื่องจากตัวนี้ดำแล้วก็เลยตัดแดงด้วยตัวครอบดิสนะครับแล้วก็ตัวน็อตล้อนะ
อ่าค่ะ
เอาให้มันดูเด่นขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
นี่
ที่โดดดูโดดเด่นนะคะ ก็เนื่องจากฟิล์มเนาะ ลูกค้าเลือกรับเป็นตัวฟิล์มเขียวใสนะคะ
โอ้โห
ก็เป็นความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะคะ
อ่า
สวยงามมากๆใช่เป็นฟิล์ม
นี่สายซิ่งสายแฟชั่นเลยนะครับเสียไฟเขียวใสเลยนะ
อ่าเป็นฟิล์มแฟชั่นเนาะ
นะครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยก็เป็นฟิล์มแฟชั่นที่มียี่ห้อนะคะ ก็จะเป็นของไฮคูลอย่างดีนะคะ
โอ้โหนะครับ
นอกจากนี้เราก็ยังมีกันสาดข้างนะคะ แล้วก็รวมถึงกล้องมองภาพขณะถอยจอดให้นะคะขึ้นติดใช่
อ่านะครับเสริมความปลอดภัย
ขึ้นติดที่จอให้อัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังทันทีค่ะ
อ่า ใช่ครับและแน่นอนสำหรับ Mirage นะครับลืมไม่ได้เลยเพราะเราได้การปรับช่วงล่างเรียบร้อยสำหรับล้อสิบห้าแล้วให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ใช่ ก็ไม่ต้องตกใจเรื่องแบบจะติดซุ้มไหมอะไรไง
นี่
คือเราดูแลให้ครบถ้วนนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนแบบเฉยๆ
โอ้ ใช่เลยนะครับ
เราก็ให้ใช้งานได้จริงนะคะ
ออก
ลูกค้าสบายใจได้ค่ะ
ออกไปนี้ขับได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับและแน่นอนยังไม่จบนะครับของแต่งยังมีอีกนะครับตัวนี้
ใช่แล้ว ใช่ ภายในก็ยังแบบต้องเสริมหล่อนะคะ ของเราเนี่ยก็จะเป็น เปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนัง คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำล้วน
โอ้โห
แล้วก็ตะเข็บเลือกเป็นสีเทาค่ะ
โอ้โหไม่เหมือนใครนะครับสีนี้เทาดำตะเข็บเทานะครับโอ้โห
ค่ะ ใช่ มันก็จะดูแบบ อ่านุ่มๆหน่อยอ่าใช่ค่ะ
ดูแบบหน้าสายดุอ่ะสายดุอันนี้ นะครับมาแนวดุเลยนะตัวนี้
อาจจะดูขรึมๆนิดนึงนะคะดูเข้มเลย
นะครับโอ้โห นี่ถ้าใครชอบแนวแบบเข้มๆดุๆหน่อยนะครับแบบนี้เลยหรืออยากเข้มกว่านี้นะครับตัดสีแดงออกไปเลยก็ได้ครับ
ใช่ดำล้วน all black ได้นะคะ ทางเราทำได้ได้ทุกอย่างเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ตัวออปชันรถเนี่ยก็จะมีทั้งจอหน้าจอหน้าที่รองรับ
นี่
Apple CarPlay Android Auto Bluetooth แล้วก็วิทยุ ยู เอส บี ด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับครบถ้วนแบบนี้นะครับออกรถใช้เงินแค่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
เก้าร้อยบาท
บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วผ่อนถูกๆ หกพันแปดร้อย ด้วยนะคุ้มสุดๆเลย
ใช่ค่ะ ได้ของครบขนาดนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นอยู่แล้วเนาะ
อ่า และแน่นอนคันนี้ลูกค้ามารับรถเองที่โชว์รูมด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะ ชิงรางวัลเพิ่มเติมแต่ที่ไม่ต้องลุ้นก็น้องหมีนะคะ
โอ้โห
นอนรอให้ในรถอยู่แล้ว
อ่าน้องแบร์น้องแบร์นะครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันเลยนะครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ